คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนที่เกิดในครอบครัวที่ยากจน บางคนโตขึ้นมาก็ยังจนอยู่ แต่บางคนโตขึ้นมาแล้วมีเงิน มีรายได้เลี้ยงคนได้ทั้งครอบครัว ทุกอย่างมันมาจากโลกภายในใจของคุณ ว่าคุณได้รับความเชื่อแบบไหนมา โลกภายในของเราแต่ละคนจะมีชุดความคิดที่เกี่ยวกับด้านการเงินที่แตกต่างกัน วันนี้คุณมีคำพูดที่ติดปากที่เกี่ยวกับด้านการเงินอย่างไรกับตัวเองบ้าง ลองเช็คตัวของคุณเองดูนะคะว่า คำที่เราพูดออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงพร่ำบ่นหรือคำพูดที่คุณชอบพูดอยู่บ่อยๆ คิดซ้ำๆย้ำบ่อยๆ เกี่ยวกับการเงิน คุณจะได้ทุกอย่างตามแบบที่คุณพูดที่คุณคิด นี่มันคือชะตาชีวิตของคุณเลยล่ะค่ะ คนเราเนี่ยเกิดมาเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ เท่ากับคนคนนั้นคิดยังไงกับอนาคตของตัวเอง บางคนก็คิดว่าชีวิตที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็ดีแล้ว แต่บางคนก็คิดว่าชีวิตมันจะต้องดีกว่านี้สิ บางคนก็อยากที่จะมีรายได้ที่สูงๆ รายได้ของคุณจะเป็นไปตามระบบความคิดของคุณ อะไรก็ตามที่มันอยู่ในใจคุณและคุณเชื่อมัน มันจะเกิดขึ้นกับคุณ คนเรามีสมองสองส่วน หนึ่ง จิตสำนึก สอง จิตใต้สำนึก คุณคิดว่าสมองส่วนไหนมีพลังมากกว่ากันคะ แน่นอนค่ะ จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาลที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ แต่คนส่วนใหญ่พยายามใช้จิตสำนึกในการทำงาน แต่พวกเขาไม่ได้โปรแกรมให้จิตใต้สำนึกทำงาน เคล็ดลับสำเร็จเร็วแบบติดสปีดเลยนะคะ หนึ่ง เมื่อคุณมีเป้าหมาย คุณจะต้องเจาะจงจำนวนเงินที่คุณต้องการได้ในแต่ละเดือน เช่น คุณอยากมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท สอง คุณต้องมีความเชื่อแบบสุดจิตสุดใจว่าคุณสามารถที่จะทำมันได้ แต่เป้าหมายที่คุณตั้งก็ต้องสมเหตุสมผลด้วยนะคะ ไม่ใช่ตั้งมากจากรายได้ปัจจุบันมากจนเกินไปจนคุณไม่รู้สึกเชื่อ แต่ก็ไม่ใช่ตั้งน้อยจนเกินไป มันจะทำให้คุณไม่มีแรงกระตุ้น คุณจะไม่กระตือรือร้น คุณต้องรู้สึกตื่นเต้นกับเป้าหมายของคุณ สาม การลงมือทำ ทำเพิ่มให้มากขึ้นเป็น สามถึงสี่ เท่าไปเลยค่ะ เวลาที่เราทำสิ่งที่เรารัก เราจะมีความสุข มันได้เติมเต็ม มันดีต่อใจ เราจะเพลิดเพลิน เราจะไม่รู้สึกเหนื่อย เราจะลงมือทำได้มากกว่าที่เราคิด ระหว่างทางที่ลงมือทำไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไร ให้รู้ว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ให้คุณมีความสุขแล้วก็สนุกกับมัน รู้ไว้เพียงว่า ปลายทางของฉันคือความสำเร็จเท่านั้น แต่เราก็ต้องพัฒนาความรู้ความสามารถและลงมือทำมันอย่างจริงจังด้วยนะคะ สี่ คุณต้องโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณได้รับผลนั้นแล้ว จิตใต้สำนึกมันสื่อสารกับเราผ่านทางอารมณ์และความรู้สึก เราต้องมีสภาวะใจที่มีความสุข สดชื่น ดีงาม ปรับสภาวะใจของคุณให้คู่ควรกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา ฉันมีความสุข และขอบคุณรายได้จำนวน หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว คุณต้องรู้สึกมีความสุข เหมือนกับเราได้รับแล้วจริงๆ คุณต้องพูดตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก พูดไปเรื่อยๆ และเวลาไหนล่ะที่จะทำให้จิตของคุณดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ ก่อนนอนนี่แหละค่ะ โคตรสำคัญเลย ตอนที่คุณกำลังสลึมสลือใกล้จะหลับ จิตสำนึกมันจะเริ่มปิดลง จิตใต้สำนึกมันจะเปิดขึ้นมา คุณเริ่มง่วงนอนกึ่งหลับกึ่งตื่น เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของคุณ ที่จะจินตนาการถึงสิ่งที่คุณอยากได้ลงไป จิตใต้สำนึกมันจะแสดงพลังได้เต็มที่ตอนที่คุณกำลังจะหลับ คุณต้องสั่งจิตของตัวคุณเองให้เห็นภาพที่คุณต้องการในอนาคต ฉะนั้นในทุกๆวันทุกๆคืน ให้คุณหลับไปพร้อมกับจินตนาการที่มีความเชื่อมั่นว่ามันต้องสำเร็จในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ จิตใต้สำนึกของเราพร้อมที่จะเปลี่ยนความเชื่อให้กลายเป็นความจริงได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ